น้อง Klee วันนี้เราต้องได้เจอกัน ขอยืมพลังของนายเหมือนเดิมนะคู่หู เห็นเด็กสาวตรงหน้านั่นไหม เราต้องเอาเขามาเป็นของเราก่อนที่ เอฟ บี ไอ จะมา ถ้าพร้อมแล้วเราก็ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย ห้าดาวด้วยเค เอาเรื่อง สวัสดีเพื่อนๆทางบ้านทุกคนกันอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกันกับผมปอกับเกม Genshin Impact แพ็ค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 ใน episode ที่มีชื่อว่าเปิดกาชาตามหาน้อง Klee ตัวละครห้าดาวใหม่นะครับผมที่เพิ่งเข้ามาในตู้ช่วงนี้นะครับเรียกได้ว่าความน่ารักของน้องๆนี่ทุกคนอดรนทนไม่ได้ต้องไปหามาครอบครองกันเลยทีเดียว และเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปรับชมกัน ผมก็ต้องฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับผม อุ้ย อะไรอะไรกันครับนี่ เกลียดการเอา โลลี่สองตัวมากระโดดเล่นกัน เราไม่มีไงเราเรามีบ้างเถอะเราจะเอามาเล่นทันทีการอธิษฐานของเรามันกดได้แค่สองครั้งเท่านั้น ถ้าเรากดไปนี่คืออาจจะเกลือก็ได้ รู้สึกสองครั้งมันไม่พอหรือว่าช่างมันกดกดไปเถอะ <laughs> เอาไงดี เอานะ <laughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ น้อง Klee มาเถอะ ทำไมมันแปดร้อยวะเมื่อกี้ผมดูอะไรผิด นี่ไงเห็นไหมสีม่วงมาแต่ไกลเลย
ต้องมีตัวต้องมีตัวละครสักตัวเนี่ย มันมีมันไม่ได้การันตีกับตัวละครนั้นหรอกเนี่ย อาจจะเป็นอาวุธก็ได้กูเคยได้มาแล้วนี่ไงครับมาแล้วพ่อหนุ่มนักดาบวาลีของเรา อย่างน้อยได้ตัวใหม่
กดได้อีกทีเดียว <laughs> อะไรนะเมื่อกี้คิวคุงบอกว่าให้ไปกดในโบสถ์ แป๊บนึงนะใบเฟิร์นโอคุงผมย้ายที่กดแป๊บ เขาบอกว่าไปกดในโบสถ์แล้วจะได้น้อง Klee เอาใหม่เอาใหม่ผมต้องเปิดเพลงยูกิโอประกอบเหมือนเดิม น้อง Klee วันนี้เราต้องได้เจอกัน ขอยืมพลังของนายเหมือนเดิมนะคู่หู เห็นเด็กสาวตรงหน้านั่นไหม เราต้องเอาเขามาเป็นของเราก่อนที่ เอฟ บี ไอ จะมาถ้าพร้อมแล้วเราก็ สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยห้าดาวด้วยเคเอาเรื่อง
เฮ้ยมันโชคดีว่ะ
เฮ้ย
กระตุกจังวะ
เออแค่ปอเสียงมันกระตุกอ่ะ เฮ้ยไหนดูเลย
โอ้โห ซูโครส
อาวุธป่ะเนี่ย
เฮ้ยห้าดาวจะเป็นอาวุธจริงเหรอ
เออ
ยัดแค่น้อง Klee เอาเรื่องโอ้โห
เอ้ย ขี้โกงจังวะ
เปิดสองครั้งก็เอาอยู่
เออทำไม
What the fuck เอฟบี
เศร้าเศร้า
ไอ open up
แค่ปอมันดวงดีว่ะ
เออ
ไม่น่าเชื่อน้องคู่หูให้พลังเราแล้วโอ้โห
กูได้ตัวอะไรวะ
ได้น้อง Klee
ได้น้องคือ
เอ้ย
เปิดสองครั้งโอ้โห โอ้โหโอ้โ
แค่ปอมันฟินอีกอะ
ห ทำไมใบเฟิร์นทำใบเฟิร์นทำเสียงเซ็งยังไง
ไม่ได้ทำเสียงเซ็ง
เฮ้ยได้ซูโครสสองอันเลยอ่ะ อืม เรียกได้ว่าเอาน้ำตาลมาล้างเกลือ แคปจอแบบแคปจอไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้ในชีวิต
เฮ้ยคุณได้คุณได้น้องคนนี้มาสองตัวเลยเหรอ
เออบอกเลยว่า บอกเลยว่าทีมสาวแว่น
ไม่โหดจังวะ เปิดทีเดียวได้ตัวละครสามตัว
เขาว่าเกตต้องเก็บแบบแบบเทพปอก็ได้นะ
ไอ้เจี๊ยบปอ
เฮ้ยนายมัน ที อาร์ พี โอ ดับเบิลยู นี่นะนายได้ดู Live ใน stream เราหรือเปล่า
มึงกดมึงกดสองครั้งได้ Klee เหรอมึงต่อยกับกูปะ
<laughs> มีคนไม่พอใจเข้ามาจะเข้ามาต่อยกูคา stream เฉย What the fuck
เออ stream อยู่ด้วยลืมไปโทษครับโทษครับ
นี่โอ้เอ้ยไม่ใช่ทุกคนผมทำตามที่ทุกคนบอกก็คือมากดที่โบสถ์โป้คุงไปลองดูมากดที่โบสถ์แล้วมันได้จริง
ไม่มีเพชรแล้วหมดตัวแล้ว
หมดตัวก็มาเอาเรื่อง
เติมตังค์ไปแล้วไม่หมดยังจะหมดตัวอีก
เอาแล้วได้คีย์ยังไง
ไม่ได้
หมดตัวไม่ได้สัก
งอนแล้วไปแล้ว
นี่เอาเด็กมาเดินยืนคู่ โอ้โหปาร์ตี้โลลิก็มาครับผม แงะแงะ คุณคุณลิกาแบบยืนยืนนิ่งเลย สนุกแล้วคืนนี้เล่นน้อง Klee อย่างเดียวแล้วไม่ทำอะไรแล้ว โอ้ขอบคุณทุกคนทางบ้านที่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมโอ้โห ใครยังไม่ได้น้อง Klee นะครับแนะนำให้มากดที่โบสถ์เลยนะครับผม ขลังจริงโบสถ์นี้ บอกเลยว่าขลังมากๆ ต้องรีบถ่ายตอนที่ยังมีโอกาส นี่คือสงสารคุณลิกะมากเลยแบบยืนยืนมอง ยืนมองแบบให้ใครเข้าวงด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย แนะนำเลยนะถ้าใครยังไม่ได้นะผมมาเปิดโบสถ์นี้เลยนะศักดิ์สิทธิ์จริงนี่คือเมื่อกี้นี่คือลบหลู่อยู่ตอนนี้เชื่อแล้วเนี่ยโอ้โห ผมเข้าร่วมแล้วเนี่ย ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการเปิดกาชาตามหาน้อง Klee นะครับต้องบอกเลยว่าน้องน่ารักสมคำล่ำลือมากๆเลยตอนนี้รู้สึกฟินมากๆเลยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้นะก็ลองนำทริคนี้ไปใช้กันดูนะครับผมลองมาเปิดที่โบสถ์ดูนะอาจจะได้ขึ้นมาจริงๆก็ได้นะครับเปิดได้อะไรกันบ้างคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมโชคดีครับ